อ่ะต่อมา สิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้เราเข้าใจในเรื่องของพระสมเด็จก่อนปี 2500 ก็คือเนื้อหา นะครับสูตรเนื้อ คือ ผมฟังอาจารย์หลายๆท่านในช่อง YouTube เนี่ย ที่เป็นเซียนนะเซียนคืออะไรเซียนคือคนที่มีอาชีพ ซื้อ แล้วก็ขาย นะแล้วก็ให้ความรู้เป็นวิทยากร นะครับ แต่ ส่วนใหญ่เขาจะบอกให้ดูพิมพ์ พอดูพิมพ์ปุ๊บพระแบบนี้เนี่ยจะเป็นพระที่ไม่เข้าพิมพ์ของสมเด็จโต พอไม่ถูกพิมพ์สมเด็จโตเนี่ย ถูกตีว่าเป็นพระเก๊ไปเลย ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยนิยามของความเป็นพระแท้เนี่ยมันอยู่ที่วิธีการผลิต เมื่อเรารู้วิธีการผลิต เราก็สามารถจะเข้าใจว่าวิวัฒนาการในการสร้างพระของแต่ละยุคเนี่ยมันไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระของหลวงปู่นาคนะครับมีการสร้างมาตามที่บันทึกที่เรา อ่านในหนังสือชาปนกิจศพของท่านว่าท่านสร้างตั้งแต่ปี 2482 นะครับ แต่ส่วนหนึ่งเลยที่เป็นประเด็นถกเถียงกันก็คือ สมเด็จที่มีตราประทับหลังแผ่นตาแผ่นดินอย่างเนี้ยนะครับ ใช่พระ ของวัดระฆังหรือไม่ เป็นพระเก๊ที่ถูกอุปโลก มีทุกบ้านได้อย่างไรนะครับคือ ประเด็นองค์นี้เนี่ยนะครับสวัสดีครับท่านชัยสิทธิ์ ประเด็นของพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินเนี่ยมันเกิดจากการที่เซียนพระนะครับแถวบ้านผมเนี่ย ก็พูดไปเลยนะ อาจารย์โทนเพราะว่าท่านก็เป็นผู้ให้ความรู้ผมอยู่ ท่านหนึ่งเหมือนกันอาจารย์โทนเนี่ยท่านได้ทำไลฟ์สดบอกว่า พระสมเด็จเก๊5อันดับ ใช่ไหมก็มีพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินนี้อยู่ด้วยซึ่ง ด้วยความที่ท่าน เข้าใจไม่ลึกซึ้งพอหรือว่า เข้าใจผิด ใช่ไหมท่านก็เอาพระแท้นะที่ไปเหมาตามบ้านของผู้คนมาเนี่ยนะแล้วก็มาทำไลฟ์สดบอกว่าเป็นพระเก๊ที่มีอยู่ทุกบ้าน ไอ้นี้แหละมันเลยทำให้เกิดประเด็นข้อขัดแย้งและทำให้เกิดความแตกแยกระหว่างคนสะสมคนเล่นหาพระ ว่า ตกลงพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินนี้ แท้หรือเก๊ นะครับแล้ว มันไม่มีประวัติว่าหลวงปู่นาคสร้าง มันไม่มีประวัติว่าหลวงปู่นาคสร้างหลังตาแผ่นดิน แต่มันมีประวัติว่า ร้อยตำรวจเอกชาญกระตุกเลิกเนี่ยเป็นคนนำพระสมเด็จหลังตราแผ่นดิน ไปแจกให้กับ ประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนะครับในสมัยเมื่อปี 2500 อ่ะ นะครับตอนที่ ร้อยตำรวจเอกชาญกระตุกเลิกเนี่ยลงสมัครสสนะครับจังหวัดอะไรนะผมจำไม่ได้มุกดาหารหรือสกลนครนะไปทำเอาพระเนี่ยไปแจก แล้วพอเราไล่เลียงประวัติของ ตระกูลกระตุกเลิกเนี่ย ก็ทราบว่าท่านมีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับวัดระฆัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ร้อยตำรวจเอกชาญกระตุกเลิกเนี่ยนะเป็นลูกศิษย์ถือ อะไรนะเขาเรียกว่าเป็นเด็กวัดมาก่อนนะเคยถือบาตรให้เคยถืออะไรนะ ย่ามใช่ไหมถือย่ามอะไรให้กับหลวงปู่นาคมาก่อนนะครับแล้วในการสร้างพระเนี่ยนะก็เป็นคน เอาแม่พิมพ์ พระ เอาแม่พิมพ์พระแล้วก็ทำพิธีการกดพระ มาให้ หลวงปู่นาคท่านปลุกเสก ด้วยความที่ว่า พระเนี่ย มีการผสมมวลสารมีการปลุกเสกผง พุทธคุณต่างๆเนี่ยนะหลวงปู่นาคท่านไม่ได้กดเอง นะแต่ร้อยตำรวจเอกชาญกระตุกเลิกเนี่ยเป็นคนกด หรือแม้กระทั่งพระสมเด็จเผ่าอ่ะสมเด็จวัดอินปี 2495 นั้น นะครับ ที่วัดอินพระลูกวัดหรือว่าพระสังฆลักษณ์เงินใช่ไหมเจ้าอาวาสเนี่ยท่านก็ไม่ได้กดเองนะแต่ท่านเป็นอะไรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ที่ทำพิธีโดยมี
พลตำรวจเอกเผ่า ศรียานนท์ อธิบดีกรมตำรวจแล้วรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย ณ เวลานั้น
เป็นประธานฝ่ายฆราวาสก็เท่านั้นเองแต่คนกดพระเนี่ย ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ไม่มีชื่ออยู่ในนั้นนะครับแต่ด้วยความที่ว่า พระเกจิทั้งหลายเนี่ยท่านเรียนวิชาการทำผงมานะเรียนวิชาการ เรียกว่าอะไรพุทธาภิเษกนะครับอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเนี่ยมาร่วมพิธีเพื่อทำให้เกิดวัตถุมงคลจากของที่ไม่มีชีวิตให้มีชีวิต มีการถือฤกษ์นะครับทำพิธีก็เรียกว่าการเกิดนะ ประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ นำมาผสมผสานกันนะครับคือจะบอกว่า พระผงเนี่ยก็เกิดจากธาตุสี่ นะ จึงทำให้มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์คุ้มครองป้องกัน ก็นี่แหละคือที่มานะครับ แล้วสิ่งสำคัญก็คือว่าการสร้างพระเนี่ยสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์เป็นที่ระลึกคนไปทำบุญเนี่ยอย่างกรณีที่วัดอินเนี่ยก็คือว่า ร้อยตำรวจเอกเผ่าเนี่ยต้องการ บูรณะวัดอินใช่ไหมต้องการเงิน500,000ก็เลยดำริว่าสร้างพระผงขึ้นมา 84,000 องค์องค์ละ10 บาทนะใครทำบุญ10 บาทก็ได้พระ1องค์ ใช่ไหม ก็แค่นั้นเองคือมันเป็นของที่ระลึกไง ใช่ไหมแต่ทีนี้ว่า สมเด็จหลังตาแผ่นดินเป็นพระสมเด็จที่หลวงปู่นาคสร้าง นะครับแล้วเราก็มาดูว่า สูตรเนื้อเขาเนี่ย เห็นไหม พอเราเข้าใจสูตรเนื้อแล้วเราจะเห็นเลยว่า พระ2495เนี่ยนะ ที่ในอดีตเนี่ย ถูก เซียนพระ พูดบิดเบือนว่าเป็นพระเก๊ นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการพูดของ บรรดาเซียนพระนักขายพระทั้งหลายเนี่ย มันมีผลนะมันมีผลทำให้ความเชื่อทำให้ค่านิยมในการ เสาะแสวงหาของผู้คนเนี่ย ที่จะมองว่าของดีกลายเป็นของไม่ดีได้นะครับ เห็นไหม พอเราดูเนี่ยเราจะรู้เลยว่านี่คือสูตรเนื้อผง ของวัดระฆังโดยเฉพาะเลยนะถ้าท่านไปเทียบกับพระของวัดอินของสมเด็จเผ่าเนี่ยสูตรเนื้อจะไม่เหมือนกัน นะครับ นะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งอ่ะที่จะทำให้เราทำความเข้าใจว่า พระที่สร้างก่อนปี 2500 เนี่ยยังมีอีกมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงปู่นาคเนี่ยท่านมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นทหารตำรวจนี้เยอะมากดังนั้นทหารตำรวจเนี่ยจึงได้พระจากท่านเยอะ แล้วบรรดาพ่อค้าประชาชนคนใกล้ชิดนะที่สนิทสนมเนี่ย ก็ได้ไปขอพระจากวัดระฆัง ใช่ไหมคือ เพื่อนๆสงสัยไหมว่า หลังจากสมเด็จโตมรณภาพไปแล้วเนี่ย ไอ้ พระวัดระฆังไม่มีการสร้างไปเลยหรือจนถึง 2515 ถึงจะมีการสร้างพระ สมเด็จ100 ปี ใช่ไหม โอเคนะ เราจำได้แล้วใช่ไหมว่า เนื้อเป็นอย่างนี้นะสูตรเนื้อเขาแล้ว เทคนิคหนึ่งก็คือว่า พระที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย เอาพระออกจากแม่พิมพ์แล้วมาตัดข้างตัดด้วยมือเห็นไหมพอตัดมือเนี่ย เราก็จะเห็นว่า นี่เป็น เทคนิคกระบวนการผลิตของปี 2495 หรือของหลวงปู่นาค คือหลวงปู่นาคเนี่ยสร้างสมเด็จอินโดจีนด้วยนะครับ แต่การสร้างสมเด็จอินโดจีนเนี่ยเป็นการสร้างแบบเทหยอด แบบเทหยอดเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นของเหลวแล้วก็เอาออกจากแม่พิมพ์ คือสิ่งหนึ่งเลยที่เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจคือว่าแม่พิมพ์แบบเทหยอดกับแม่พิมพ์แบบปั้นกดเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน นะครับ เพราะว่ากว่าที่เนื้อเขาจะเซตตัวหมาดๆเนี่ยแล้วเอาออกมาเนี่ย มันจะเกิดปีกย้อยปีกย้วยนะครับ พระสมเด็จที่ทำด้วยกรรมวิธีแบบเทหยอดเนี่ยมันจะมีปีกย้อยปีกย้วยแล้วเพื่อนๆเห็นไหมว่า เขาก็จะต้องมีการมาตัดขอบตัดปีก เพื่อจะทำให้พระอยู่ในสภาพที่ เรียบร้อยนะครับไม่มีปีกย้อยปีกย้วย แล้วเห็นไหม ร่องรอยเนี่ยคือรอยตะไบแบบนี้ เราเห็นใน พระอะไรบ้าง วันก่อนผมเห็นในพระ หล่อ พิมพ์ประภามณฑลของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าก็มีร่องรอยของ เลื่อยอย่างเงี้ยนะครับ คือผมไม่รู้ว่าเป็นรอยตะไบหรือว่าเลื่อยนะครับ แต่วันนี้ผมดูคลิปในช่องของ อาจารย์พจน์ ท่าพระจันทร์นะครับ เอาเหรียญเจ้าสัว วัดกลางบางแก้วนะครับ มาส่องด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นร่องรอย ตะไบหรือรอยเลื่อยแบบนี้นะครับเช่นกันเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเลยที่เราเนี่ยสามารถจะเข้าใจว่ามันเป็น เทคนิคร่วมระหว่างพระโลหะกับพระเนื้อผงนะครับ นี่ อันนี้คือกระบวนการผลิตของ 2485 นะครับ ถ้าเป็นอินโดจีนเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า มันจะมีร่องรอยของการเอา รู้สึกว่าจะ ไม้กระดานใช่ไหม รอยไม้กระดานเนี่ยมาทาบมันจะคล้ายๆกับเป็นเส้นไม้อะลายไม้อยู่ เห็นนะ คือ เก๋มีเยอะมากแล้วเดี๋ยวนี้เพราะ ว่าพอขายได้ใช่ไหม <laughs> ขายได้เขาก็ทำเก๋ออกมา วันก่อนเนี่ยมีคนเข้ามาแซวบอกว่าพระเก๋มีมาก่อน 2,500 ก็ปล่อยเข้าไปเนาะเพราะว่าไอ้ความเชื่อแบบนั้นน่ะมันเป็นความเชื่อแบบฝังหัวเราไม่สามารถที่จะทำให้คน เชื่อ โดยปราศจาก อะไรนะคือเถียงกับคนโง่อ่ะคุณเถียงเท่าไหร่ก็ไม่ชนะหรอก ใช่ไหม เห็นไหมร่องรอยแบบนี้เนี่ย เราไม่ใช่ว่าจะพบในสมเด็จอินโดจีนเท่านั้นนะเราพบร่องรอยแบบนี้ในพระวัดเงินกุวัดเงินคลองเตยด้วยเช่นกัน ดังนั้นสิ่งที่เราจะอนุมานได้ก็คือว่าเป็นพระที่สร้างในยุคสมัยใกล้เคียงกันนะครับ โอเคนี่เป็นพระแท้ของ อินโดจีน85